สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า วันนี้จ้าจอยก็มีแนวทางหวยฮานอย เป็นสูตรแยก3นอย วันที่ 13 เดือน 3 2565 มาให้พี่ FC ได้รับชมตามเคยจ้าสำหรับผลสรุปของวันที่ 12เนาะจ้าหวยฮานอยสูตรแยก3นอยจ้านอยพิเศษ จอยให้เด่น 76 รูดจ้า ผลสรุปจ้าบน 240 รูดไปเนาะจ้า 40 2 ตัวล่าง 47 มาตัวกลับ 74เนาะจ้า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า เด่น 7 รูด 7 มาจ้า ปกติเด่น 54 รูดจ้า ผลสรุปบน 953 หา 3 จับคู่รูดไปเนาะจ้า PPFC จ้า เด่น 5 รูด 5 มาเนาะจ้า สายรูดสายวิ่งเข่าตรงๆเนาะจ้าน้อยปกติ 53 จ้า 2 ตัวล่างปกติ 77 รูดไปเนาะจ้า VIP จ้า เด่น 10 รูดจ้า ผลสรุปบน 900 00 จอยจับคู่รูดไปเนาะจ้าเนาะ PPFC จะออกเบิ้ลจ้า เด่น 0 รูด 0 มาจ้า สายรูดสายวิ่งมาตรงๆเนาะจ้า 00 จ้าเต็มๆ2ตัวล่าง 06 06 เข้าตรงๆเนาะจ้า 06 จ้าเน้นๆจ้า 06 ขอแสดงความยินดีกับ PPFC ที่ตามหวยฮานอยสูตรแยก3หน่วยวันที่ 12เนาะจ้า เข้า2หน่วยเนาะจ้า พิเศษจ้า 47เนาะจ้า 47 เด่น 7 รูด 7 มาจ้า พิเศษ ปกติเด่น 5 รูด 5 มาเนาะจ้า สายรูดสายวิ่งได้เนาะจ้าหา3ตรงๆเนาะจ้าน้อยปกติจ้า VIP เข้า 06 ตรงๆเน้นๆเนาะจ้า 06 จ้าเด่น 0 รูด 0 มาเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งเนาะจ้าน้อย VIP จ้าได้บนล่างเนาะจ้า แล้วก็น้อยปกติเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งเข้าเข่า3น้อยเนาะจ้าไปหาน้อยสูตรแยก3น้อยก่อนจะไปรับชมจ้าคำเตือนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ PPFC จ้า สำหรับวันนี้จ้าน้อยพิเศษเด่น 5 4 รูดจ้า 50 52 56 59 42 43 46 49 ปกติเด่น 6 5 ลูดจ้า น้อยพิเศษกับน้อยปกติหาส้นเนาะจ้า PPFC จ้ามือนี่6มี60 63 64 69 50 54 56 57 VIP 8 7 ลูดจ้า 80 84 85 86 70 73 75 79 ตัวเน้นจ้า 73 85 56 64 52 46 อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ PPFC จ้า บางครั้งก็อาจจะเข้ามากบางวันก็อาจจะเข้าน้อยนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างจ้าคำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า สุดท้ายจะขอให้ PPFC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้า เข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราสู่จอยฟังได้เนาะจ้า จอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้จอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า